ผมได้อธิบาย ไปสองคลิปเกี่ยวกับการเข้าประตู ธรรมาธิปไตยนะครับ ที่วัดสุทัศน์นั่นเองนะครับ ท่านก็คงจะ มีภาพใหม่ มิติใหม่วิถีชีวิตใหม่คุณภาพชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เป็นภาพที่ ท่านก็อยากได้อยากมี อยากมีของใหม่มาตรฐานใหม่คุณภาพชีวิตใหม่ บรรยากาศใหม่จิตวิญญาณใหม่ ทั้งหมดมันจะใหม่หมดเลยนะครับ ใหม่หมดเลยนะฮะ ด้วยอำนาจอธิปไตยที่ท่านมีนั่นแหละครับ เป็นอำนาจสูงสุด ที่เราเจ็ด พระราชทานมาให้แล้ว แต่เราใช้ไม่เป็นสักที เก้าสิบปีแล้วเรียกว่าเรา ต้องคุยกันทุกบ้านแล้วล่ะ ไม่ต้องไปคุยกับพวกนักการเมืองแล้วไม่ต้องไปคุยกับนักปกครองประเทศไทย นะไม่ต้องคุยกับรัฐธรรมนูญแล้ว นะเพราะเป็นสิ่งที่มันตกยุคมันหมดสภาพไปแล้ว ถ้าท่านยังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย ก็คือต้องไปเลือกตั้งถูกไหมเออแล้วก็มานั่งดูโจทย์สูตรที่ท่านไปเลือกนั่นแหละครับ ว่าเขาเล่นเกมการเมืองกันยังไงเขาก็เล่นแบบน้ำเน่าเหมือนเดิมนั่นแหละครับนะ เพราะฉะนั้น ทุกคนเข้าใจแล้วนะที่ผม พยายามเกริ่นพยายามอธิบายแล้วก็ควรได้ข้อสรุป นะ อ่าแล้วผมก็มีสิบข้อที่ แจกแจงออกมาให้เห็นว่าประเทศไทยเข้าใจผิด สิบข้ออย่างไร ก็อย่างที่เราเข้าใจอยู่เนี่ยใช้อยู่ทำอยู่ นะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงมันก็จะอยู่เหมือนเดิมนะ เดินในเขาวงกตหรืออยู่ในวงจรปฏิจจสมุปบาท ที่เป็นวงจรอุบาทที่เราติดอยู่ มันไม่ควรแล้วอ่ะมันไม่ควรแล้วนะมันต้องได้ข้อสรุป จบกันแล้วนะได้แล้วนะทุกบ้านได้แล้วนะ เพราะนั้นวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาเป็นวันที่ คณะราษฎรปฏิวัติมา แล้วมันเสียของ คราวนี้ ปวงประชามหาชนมหาราชตัวจริงตัวจริง คราวที่แล้วแค่คณะราษฎรเป็นผู้แอบอ้างไม่ใช่ตัวจริง คณะราษฎรนะ ไม่ใช่ตัวจริงประชาชนไม่รู้เรื่อง ไปอ้างว่าเป็นคณะของประชาชนคณะราษฎร คณะของประชาชนทั้งประเทศด้วยคณะของเขามีแค่ร้อยกว่าคนนั่นแหละเป็นตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศ แล้วก็ บังคับให้รอเจ็ด ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญที่เขาสร้างขึ้นมา รอเจ็ดก็เลยต้องเซ็น ลงพระปรมาภิไธยนะวันที่สิบธันวาก็เลย นั่นแหละใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่บัดนั้น ประเทศก็เพี้ยนมาตั้งแต่บัดนั้นแหละครับนะเพราะเขาไม่รู้หลักไอ้คณะราษฎรไม่รู้หลักอะไรเลยนะ ไม่เคารพหลักและไม่รู้หลัก ทีนี้พอวันที่ยี่สิบสี่มิถุนา ปีหกเจ็ด ห่างกันตั้งเก้าสิบปี แล้วเข้าสู่ยุครอสิบที่จะต้องสตาร์ทแล้ว หลังจาก ไม่ได้สตาร์ทมาผมก็บอกแล้วทำประเทศที่ไม่ได้สตาร์ทมาตั้งแต่ของราชปีแรกของรอสิบ เพราะว่าองค์คาพยพของรัชกาลที่เก้ายังมีอยู่ก็ต้องปล่อยให้มันค่อยๆ slow down slow down แต่ถ้ามันมีแรงเฉื่อยค่อยหมดหมดจนกระทั่งมันหมดไปละ หมดก็เลยที่ นายกตู่เนี่ยเห็นสภาพแล้วคือหมดไปละทางด้านทหารหมดไปละนะ ไปเป็นองคมนตรีละ ส่วนทางด้านเอกชน ก็ยังมี ทักษิณก็แสดงฤทธิ์แสดงเดชก็ปล่อยเขาแสดงไป เดี๋ยวก็หมดเองตามลิขิตของประเทศก็มีมันต้องหมดต้องหมดยุคต้องจบยุค คราวนี้มันเป็นยุคที่ประชาชนต้องขึ้นแล้วต้องตื่นแล้วเพราะยุครอสิบเป็นยุคที่ปวงประชามหาชนนำพาประเทศไปเอง อ่าเพราะฉะนั้นปวงประชามหาชนก็ต้อง ได้ข้อสรุปแล้วเพราะเราเห็นทุกอย่างหมดแล้วเนี่ย เห็นการมงการเมืองหมดแล้วเห็นเหตุที่มาของบ้านเมืองเหตุที่ไปล้มรอเจ็ดแทนที่จะให้รอเจ็ดทำถ้าปล่อยให้รอเจ็ดทำนะถ้าปล่อยให้รอเจ็ดทำนะ เราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับเดียวจำไว้ แล้วเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ถูกต้องแท้จริงเพราะรอห้ารอเจ็ดก็ทำมาอย่างถูกหลัก เพราะตามหลักนะประเทศที่จะเป็นประชาธิปไตยก็สานต่อกันมาใช้เวลาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีอ่ะ มันไม่ใช่อยู่ๆมาล้มกันแล้วประกาศรัฐธรรมนูญแล้วก็ใช้เลยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสายเผด็จการเป็นรัฐธรรมนูญสายเผด็จการเป็นการทำประชาธิปไตยที่ผิด ประเทศประชาธิปไตยก็ไม่มีการมาล้มกันหรอก เขาจะต้องให้ประชาชนเรียนรู้ก่อนในสี่ข้อ สี่ข้อจนต้องเรียนรู้ใช้เป็นเป็นอย่างมืออาชีพ เป็นแบบรู้เรื่องไม่ใช่ไม่รู้เรื่องเลยอันนี้ประชาชนไม่ได้รับการฝึกกันในสี่ข้อนี้เลยไม่มีใครมาฝึกเลย ทุกคณะรัฐบาลนี่ไม่ให้รู้เรื่องเลยเท่ากับว่าทุกคณะรัฐบาลนี่เรียกว่าไม่รู้เรื่อง มาใช้ไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเลยประชาชนไม่ได้ถูกฝึกเลยสี่ข้อนี้ แต่เขาเอาใช้ข้อห้ามาอย่างเดียวเลยใช้ข้อห้าแต่ประเทศไทยมันเอาข้อห้าเป็นข้อแรก และไอ้สี่ข้อนั้นมันไม่ใช้เลยมันเอาเอาข้อห้ามาใช้เป็นข้อเดียวแล้วก็ประกาศใช้ไปเลยนั่นคือประเทศไทยที่เป็นอยู่ขณะนี้ ซึ่งผมก็เปรียบเทียบให้เห็นว่า มัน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 เป็นเป็นมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ประเทศไทยเขียนให้พระอาทิตย์เนี่ยขึ้น ที่ตะวันออกนะพอถึงถึงเที่ยงเลยเลี้ยวซ้ายลงใต้นะเนี่ยนี่คือรัฐธรรมนูญไทยเป็นอย่างนี้ มันผิดหลักผิดสัจธรรมผิดความจริง นั่นเอง นะ เอาละ ของเก่าพูดไปท่านก็ ชอกช้ำใจ นะท่านคงอยากจะฟังเรื่องใหม่ๆมากกว่าอนาคตใหม่ๆ ของเก่าก็เรียกว่า แต่ผมเป็นห่วงอ่ะกลัวเป็นห่วงกลัวท่านไม่ทิ้งอ่ะเพราะท่านไปคุ้นเชิงคุ้นชินอยู่ของเก่า นะถ้าท่านตัดสินใจทิ้งแล้วก็ดี นะต้องทิ้งหมดเลยนะครับทิ้งการเมืองประเทศไทยทิ้งรัฐธรรมนูญด้วย ไม่ใช้เลยนะและการทิ้งรัฐธรรมนูญไม่ต้องไปกลัวจะเจอหนึ่งหนึ่งสาม มันไม่เข้าเกณฑ์แล้วที่เขาเขียนมาเขาเขียนเพราะว่ามันล้มกันอยู่เรื่อยๆก็เลยต้องเขียนป้องกันไม่ให้ใครมาล้มอีก นะ ไม่ต้องการแล้วก็อย่างเขาไม่เขาก็เข้าใจผิดอีกก็เข้าใจว่าทหารมาทำรัฐประหารแล้วมัน ทำให้เสียของเสียขบวนผิดทั้งทั้งที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องผมมีคลิปที่อธิบายอีกทีหนึ่งนะฮะอธิบายตอนนี้แล้วมันจะยาวยืด มันจะไม่เข้าใจ concept ต้องการให้เข้าใจ concept เร็วไวแบบส่วนรายละเอียดที่ว่าทำไมมีเหตุผลอะไรไปฟังรายละเอียดข้างในนะผมอธิบายอธิบายแล้วท่านจะตาสว่างเลยท่านจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิไตเลยแล้วท่านจะเข้าใจว่าถูกหลอกมาถูกหลอกหมดเลยทั้งประเทศถูกหลอกเขาหมด ไอ้คนหลอกมันก็ไม่รู้หลักมันก็เลยหลอกมานะมันก็ไม่มีเจตนาจะมาหลอกแต่มันไม่รู้หลัก ไอ้หลักสัจธรรมเนี่ยมันเป็นหลักที่คนไทยไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเลย เรารู้แต่หลักการ หลักการเนี่ยใครไปตั้งก็ได้แต่คุณหลักการที่คุณตั้งคุณก็ไปตั้งอยู่บนพื้นฐานของไอ้สายที่มันผิดอ่ะ มันก็เหมือนขึ้นขบวนรถไฟที่จะไปทางเหนือแต่คุณขึ้นขบวนรถไฟผิดที่หัวลำโพงปรากฏรถไฟมันลงใต้แต่คุณเข้าใจว่ารถไฟมันวิ่งไปทางเหนือแล้วคุณไปตั้งหลักอะไรก็แล้วแต่แต่คุณรถไฟคุณวิ่งทางใต้อะ มันลงไปเมืองเผด็จการแต่ถ้าคุณไปทางเหนือนะมันไปเมืองประชาธิปไตยดังนั้นเมื่อขึ้นขึ้นขบวนผิด คุณขึ้นขบวนผิดอยู่ในขบวนผิดแล้วขบวนมันลงใต้ต่อให้คุณสร้างหลักการอะไรขึ้นมาแล้วแต่มันก็ ผิดหมดมันไม่ถูกหมดอย่างที่ท่านพูดนั่นแหละ ที่ท่านพูดบอกหลักอะไรมันก็เอาไม่อยู่มันไม่ใช่หรอกมันอยู่ที่คนก็เพราะคุณลงใต้นะคุณขึ้นขบวนผิด คุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ในขบวนผิด ก่อนที่จะพูดนะก่อนที่คุณจะพูดว่าหลักการอะไรมันใช้ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่คนคนจะดีไม่ดีมันอยู่ที่คน มันไม่ใช่หรอกครับต่อให้คุณเป็นคนเลวยังไงนะคุณเจอไอ้ ถ้าผมสร้างก็อ้าวผมสร้างคลองนะให้มันตรงเลย ระหว่างสร้างสร้างคลองซิกแซกซ้ายทีขวาทีขวาทีซ้ายทีขวาทีเออมันอยู่ที่คลองนะครับเออคนเลวมันจะไอ้มันต้องซิกแซกเว้ยเออถ้าไปอยู่คลองมันซิกแซกได้ พอมันซิกแซกไปทางนี้บ้านนี้ ไปมีไปมีไปมีไปสร้างอะไรก็มาบ้านนี้แล้วมาทางขวาโยกมันไปมีอะไรบ้านนี้แล้วค่อยลงมาซิกแซกไปทางซ้ายที่พวกที่ได้รับผลประโยชน์ทั้งซ้ายทั้งขวาเออเงี้ยไอ้คนซิกแซกไอ้คนขี้โกงมันชอบเพราะมันคดไปคดมาไงแต่ผมเป็นคนตรงไงผมสร้างทีเดียวคลองตรงเลย แล้วคนซิกแซกมันไปได้ไหมมันมาลงคลองผมอะมาลงมาตรฐานผมอะ มันไปบ้านนู้นนะมันไปไม่ได้เพราะว่าคลองผมตรงมันจะไปมันก็ต้องขุดคลองไปทางซ้ายอีกกิโลนึงอะ แล้วมาตีทางขวาไปอีก กิโลนึงเออมันจะทำไหมมันจะลงทุนไหมมันก็ไม่ลงทุน เมื่อไม่ลงทุนมันก็ซิกแซกไม่ได้นี่ไง ที่คุณบอกว่าหลักการนะตอบว่าหลักการอะไรอยู่ที่คนคนมันเลว อ้าวถ้าคนเลวมันอยู่ทางตรงเนี่ยยังไงมันก็ต้องตรงไปมันไม่มีทางเลวได้ เข้าใจไหมมันสำคัญที่ว่าคุณเลือกหลักถูกหรือยัง เส้นเส้นทางของหลักนี่ถูกนะที่นี่คือหลักที่ถูกต้องเป็นมรรคมรรคแปด และคนไทยก็ไม่รู้ว่ามรรคนี่มันมีสูตรของมัน ผมบอกให้ตรงนี้เลยเพื่อจะท่านเข้าใจได้เร็วไว จงทำมรรคหนึ่งให้แจ้งและมรรคทั้งเจ็ดจะตามมารับใช้เองนี่คือสูตรความลับที่ไม่มีใครรู้ คุณทำแค่มรรคหนึ่งให้แจ้งแค่นั้นเองมรรคทั้งเจ็ดตามมารับใช้เองเช่นผมทำมรรคหนึ่งแจ้งแล้วเงี้ย นะผมทำมรรคหนึ่งแจ้งแล้วนะ มรรคทั้งเจ็ดตามรับใช้เองตอนนี้ผมกำลังทำมรรคที่สามอยู่ มรรคที่สามกำลังพูดนี่ไง มรรคที่หนึ่ง เห็นชอบไงคุณต้องเห็นก่อนไอ้เห็นคือวิสัยทัศน์ คุณต้องมีวิสัยทัศน์มองทะลุปูโป่งอ่ะคุณต้องมองทะลุไปเลยมองทะลุแจ้งไปเลยนั่นแหละนะ ที่นี่มองเห็นจึงมาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดและเป็นผู้บรรลุการใช้อธิปไตยของเราจะประกาศแบบหน้าตาเฉยเลยไม่อายด้วยไม่อายด้วย ไม่อายนะเพราะทำไมไม่อายก็เพราะมันเป็นหลักสัจธรรมอ่ะเออคุณถ้าคุณจะ คุณจะอายหรือคุณจะเถียงผมเนี่ยผมต้องบอกว่าคุณต้องเอาบันไดไปเถียงกับพระอาทิตย์นะเพราะพระอาทิตย์ก็เป็นสัจธรรม แต่คุณไม่ต้องไปเถียงผมผมไม่ใช่หลักของผมผมเอาหลักที่ถูกมาเปิดเผยให้ท่านได้รู้ได้ดูได้เห็น แล้วผมสร้างบนหลักฐานที่ถูกต้องหลักสัจธรรมอะนะเพราะนั่นมันเป็นหลักที่ท่าน ยึด ยึดได้เป็นหลักแล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดต่อตัวท่าน ในขณะที่ท่านอยู่ในหลักที่มันล้มเหลวหลักไม่เป็นหลักนะประเทศไทยมันไม่เป็นหลักนะ มันไม่เป็นเรื่องเป็นราวมันไม่เป็นอะไรมันเป็นจับอะไรไม่ได้เลย จะจับมันอยู่ประเภทไหนมันจับอยู่ไม่ได้ มันผิดหลักหมดเลยมันผิดมันพร้อมจะแหกกฎทุกอย่างเลยประเทศไทยมันเป็นอยู่ดำรงอยู่ขนาดนี้ เออแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันคือของซิกแซกไงผมบอกแล้วมันเป็นของซิกแซก คราวนี้ผมสร้างของตรงเลย ไอ้ซิกแซกมันซิกแซกไม่ได้มันจะไปทางซ้ายไปทำประโยชน์เคยทำประโยชน์กับคนนั้นก็ทำไม่ได้ ถ้าทำมันก็ต้องลงทุนขุดไปอีก นะเป็นอย่างนี้นะเข้าใจนะมันไม่สามารถซิกแซกได้เพราะที่นี่นะ คุณไม่สามารถแสดงตัวเป็นคน คนเลวระยำอ่ะคนเลวระยำของประเทศเราหรือเลวระยำสังคมแสดงตัวไม่ได้เลยนะเพราะที่นี่มัน ถือเป็นความไม่มั่นคงแล้วที่นี่ใช้ เอ ไอ เอ ไอ จับ ระหว่างคุณไปเลือกโจรที่สูตรแล้วให้มันไปใช้ เอ ไอ พวกพรรคการเมืองที่ท่านไปเลือกนะเออ กับตัวท่านเป็นตัวรัฐบาลเองแล้ว เอ ไอ มารับใช้ท่านเออ มารับใช้ท่านมาดูแลท่านมาคุ้มครองท่าน เอ ไอ จะมาดูแลคุ้มครองท่านนะครับ ถึงแม้เขาจะรู้ข้อมูลอะไรท่านทั้งหมดเขาก็รู้เพื่อประโยชน์ท่านรักษาผลประโยชน์ท่าน เออท่านเป็น priority ที่ดีที่สุดยอดเยี่ยม เอ ไอ พิทักษ์รักษาดูแลท่านนะ นะ แต่ถ้าท่านไปเลือกไอ้พวกเป็นโจรที่สุดที่เป็นพรรคการเมืองทั้งหลายมันก็มาเอาใช้ เอ ไอ เหมือนกันใช้ เอ ไอ ดูแลคุ้มครองท่านปกไอ้ไม่ใช่ดูแลมาใช้ เอ ไอ มาควบคุมท่าน เอ่อใช้ ซี บี ดี ซี เงิน ซี บี ดี ซี ควบคุมท่านอีกที ท่านเสร็จมาเลยถ้าท่านไปเลือกตั้งอ่ะเข้าใจยังประชาชน มันหมดยุคที่จะต้องเลือกตั้งแล้วนะเออเข้าใจนะ เอาเอาแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว ลงรายละเอียดมากเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าใจ concept ที่ผมพยายามจะสื่อ นะตกลงท่านเห็นภาพแล้วนะว่าเออ เราถูกหลอกมาทั้งประเทศแล้วก็ใจผิดทั้งประเทศ นะบ้านเมืองเราเนี่ยคนปกครองบ้านเมืองไม่เข้าใจไม่รู้หลักเลย มันจึงได้เพี้ยนอยู่ทุกวันแล้วก็รักษามันเพี้ยนกันอยู่เงี้ย แล้วประชาชนก็ คุ้นชินคุ้นชินอ่ะต้องไปเลือกตั้งอย่างเงี้ยมันมันมัน นะผมต้องจัดประชาชนถึงห้าระดับนะ ท่านก็เลือกเอาท่านอยากเป็นโสดาบันทิปไตยหรืออยากเป็นสกทาคามิธิปไตยเป็นอนาคามิธิปไตย นะท่านก็เลือกเอานะ เลือกเสร็จแล้วท่านก็ มีความมั่งคั่งอยู่แล้ว ที่ผมแจกแจงไว้ในคลิปที่สองท่านก็เห็นแล้วว่า ท่านไม่ต้องทำงานอะไรเหนื่อยยากลำบากเลยนะท่านมีเงินยี่สิบล้านบริหารประเทศเอง นะมีทุนสำรองอยากลงทุนอะไรท่านก็ไปลงทุนต่างประเทศประเทศได้เลยไปคุมประเทศนั้นเลยอ่ะ คุมอย่างไรเดี๋ยวได้เลยไปไปบอกที คือเราไม่ได้ไปบุกประเทศนั้นยึดประเทศนั้นนะ เราเข้าไปทำให้เขาเจริญมั่งคั่งยิ่งใหญ่ได้มาตรฐานตามแบบประเทศไทยประเทศไทยสร้างมาตรฐานใหม่ประเทศอื่นจะเดินตามประเทศไทย เพราะเราจะต้องเป็นไปตามลิขิตของประเทศจะเป็นไทยมหารัฐและก็จักรพรรดิราชต้องเป็นชาติต้นแบบมาตรฐานใหม่ในยุค เอ ไอ ให้กับประเทศอื่นเขาได้เห็นเขาจะเดินตามแล้วก็มาสมัครเป็นสมาชิกของประเทศไทย นั่นคือเส้นทางผมเก็บไว้ให้ นะเมื่อกี้ผมพูดถึงมรรคใช่ไหม มรรคหนึ่งเห็นชอบเห็นทะลุปูโป่งเนี่ยอย่างที่ผมเห็นอธิบายเลย เห็นทะลุโป่งแล้วทีนี้ผมก็ต้องทำไมคิด มามรรคสองมรรคสองก็ต้องคิดแล้วนะ เห็นชอบคิดชอบคิดชอบก็คิดคิดมาตรฐานคิดวิสัยทัศน์ออกมาคิดแผนคิดยุทธศาสตร์วิธีนะผมคิดมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาคิดเสร็จแล้วพูดชอบกำลังพูดอยู่เนี่ยอธิบายอยู่เนี่ย อ่าพูดชอบนะต่อไปทำชอบพอชวนฟังผมแล้วก็เกิดปัญญาก็ไปทำดีครับทำก็ลงไม้ลงมือสมัครลงไม้ลงมือสมัครลงทะเบียนแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงผมไม่ได้ให้ท่านเอาอาวุธไปต่อสู้ใครทำร้ายร่างใครไปเผาใครไม่ต้อง ส่งแค่ใบแสดงเจตจำนงแค่นั้นเองส่งแค่กระดาษสีแล้วกลับมานั่งบ้านเนี่ย แค่นี้ทุกอย่างมันรันมันระบบมันเดินไปเองท่านอยู่ๆท่านก็โอ้ยเป็นโสดาบันที่ไปตายโอ้ยมีเงินโอ้ยเป็น ประมุขฝ่ายปกครองโอ้ทำไมฐานะชั้นสูงเนี่ย มันคนละเรื่องเลยอะเพียงแค่ส่งใบแสดงเจตจำนงแค่นั้นเองถามว่าไอ้ใบแสดงเจตจำนงใบกระดาษสีมันหนักมากเลย มันของต้องลากขึ้นภูเขาเหรอฮะ มันเปล่าเลย เออนะนั่งดูผมแค่นั้นเองเนี่ยพยายามนั่งฟังผมให้ เกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิไตยแล้วกันแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงท่านเอง ก็จะมีขบวนกู้ชาติประตักสองไปรวบรวมใบแสดงเจตจำนง นะแล้วก็ไป ประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นแหละครับมันเป็นกฎหมายสูงสุด กฎหมายสูงสุดนะผมจึงมายืนที่รูปช้างเพราะอะไร ช้างนี่ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังสูงสุดถูกไหมช้างบนบก สัตว์บนบกเราก็อยู่บนบกเหมือนกันเพราะนั่นก็เทียบกับช้างเนี่ย ช้างเป็นสัตว์ที่มีกำลังสูงสุดอ่ารู้เรื่องมากที่สุดอ่า สื่อสารติดต่อประชาชนได้อ่าช้างเนี่ยกำลังสูงสุดอ่า ส่วนเราเป็นเราเหนือเดรัจฉานเราเป็นมนุษย์ มนุษย์มีอำนาจสูงสุดก็คืออำนาจอธิปไตยอ่ะที่เราเจ็ดให้มานะแต่ท่านยังไม่ได้ใช้เลย ท่านยังไม่ได้ใช้เลยนะ ทำอย่างไรจะได้ใช้อำนาจสูงสุด ใช้ก็ต้องใช้แบบที่ผมบอกวิธีใช้ก็สมัครมาเป็น มนุษย์ทองคำวินัยแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนง แสนง่ายแสนสะดวกสบายวิธีทำสง่างามอีกต่างหากนะไม่ได้ยากเลยแต่จะได้ใช้อำนาจสูงสุดของท่านที่ทีนะ ช้างเขาก็ใช้อำนาจสูงสุดของเขาด้วย การขนซุงขนอะไรก็ว่าไปเขามีกำลังสูงสุดอยู่แล้วเป็นประโยชน์สร้างเศรษฐกิจได้ เรามีอำนาจสูงสุดยังยังทำเศรษฐกิจไม่ได้เลย เศรษฐกิจเองก็ทำไม่ได้กลับไป กลับไปทำเศรษฐกิจให้กับพวกโจรที่สุดคือพวกพรรคการเมืองให้พรรคการเมืองมันรวยรวยรวยต่อไปยิ่งขึ้น เออทำไมเราไปทำอย่างนั้นอ่ะนั่นน่ะสิท่านต้องถามตัวเองตอบตัวเอง นะ เมื่อท่านตอบตัวเองได้แล้วว่าโอ้ เราไม่น่าเป็นหลงเลยทุกวันนี้เราหลงทางกันอยู่นะเลิกหลงทางก็ได้แล้วนะครับผมจึงมายืนเปรียบเทียบระหว่างกำลังของเดรัจฉานที่เป็นช้าง กับกำลังของท่านที่เป็นมนุษย์ นะ ท่านถึงเวลาต้องใช้กำลังของท่านให้เป็นประโยชน์ละนะ เอาละหวังคงเข้าใจที่ผมพยายามเปรียบเทียบอำนาจสูงสุดที่ท่านมีนะเราเจตให้มาแล้วท่านไม่ได้ใช้ ทีนี้ท่านจะใช้แล้วท่านก็ดูคลิปผมนี่เกิดปัญญาเมื่อดูเกิดปัญญาส่งใบแสดงเจตจำนง ส่งใบแสดงเจตจำนงกระบวนการส่งอย่างไรไปดูรายละเอียดมันจะมีกระบวนการนะฮะตั้งแต่บ้านเลย ตั้งแต่บ้านนะ และบ้านนี้ก็ต้องติดธงสีหลัก ติดธงสีหลักเพื่อประกาศนะประกาศทำการเมืองโลกไงติดธงสีหลักทุกบ้านติดกันหมดเลย อ่ะประกาศทำการเมืองโลก คราวนี้ประชาชนจะปกครองเองละไม่มีรัฐบาลนี้ละเพราะรัฐบาลนี่แหละเป็นตัวเล่นเกมการเมืองโลกอ่ะ ไอ้ตัวรัฐบาลนี่แหละมันตัวเล่นเกมการเมืองโลกอยู่ภายใต้ New World Order โลกมันเป็นทั้งใบอยู่ภายใต้ New World Order อยู่อยู่ภายใต้ทุนนิยมอยู่ แต่ของผมนี่มา ฉีกออกเลยไม่อยู่ภายใต้ทุนนิยมไม่อยู่ภายใต้ New World Order ประชาชนปกครองตัวเองไม่มีรัฐบาลรัฐบาลไม่มีเลือกตั้งเลือกตั้งมันคนละโลกคนละเรื่องคนละมาตรฐานคนละยุคคนละสมัย คนละชั้นคนละเวทีคนละเหมือนคนละโลกเลยนะพอจะเข้าใจไหมเห็นภาพไหมประชาชน คราวนี้ประชาชนจะ โตแข็งแรงแข็งแกร่งยิ่งใหญ่เพราะไม่มีรัฐบาลนี่ครับคุณไม่ได้เลือกตั้งมันจะมีรัฐบาลได้ที่ไหน มันไม่มีรัฐบาล ผมบอกแล้วไงผมจัดระดับพื้นที่ในการรับผิดชอบก็คือตั้งแต่ประเทศขวานทอง จังหวัดอำเภอ ตำบลหมู่บ้านพอถึงหมู่บ้านปิดเส้นทางปิดตรงนี้หมายว่าไอ้พวกเนี้ยเป็นพวกกินเงินเดือนนะที่ท่านไปเลือกไอ้พวกนี้กินเงินเดือน อ่ะแต่พอหลังจากหมู่บ้านปุ๊บมาเป็นบ้านแล้วกับห้องบ้านกับห้องนี่แหละฮะ บ้านกับห้องนี่แหละครับจะพลิกโลกครับบ้านกับห้องที่ท่านไม่เห็นฤทธิ์เห็นเดชไม่เห็นอะไรเลยแค่อยู่อาศัยแต่ผม ไม่ได้ให้แค่อยู่อาศัยผมให้ท่านอลังการยิ่งใหญ่กว่าอยู่อาศัย นะให้ท่านเป็นสภาเลยสภาเลยนะ สภาที่จะ ออกมติของตำบลของจังหวัดของประเทศของนโยบายต่างประเทศ บ้านท่านเป็นสภาพอย่างนั้นนะครับ เปลี่ยนสภาพบ้านท่านใหม่เพราะบ้านนี่แหละจะมาทำการเมืองโลกก็คือคนในบ้านลูกบ้านนี่จะทำการเมืองโลกโดยผ่านบ้านบ้านก็จะเป็นสภาแล้วทุกบ้านจะต้องมีบัลลังก์ก็คือมีแท่นฐานอำนาจแล้วก็เป็นบัลลังก์ท่านที่ท่านจะ ว่า บริหารตำบลบริหารจังหวัดบริหารประเทศในประเทศผ่านแท่นฐานอำนาจนี่แหละครับ เป็นแบบนี้ฮะเพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยจะเป็นเรื่องใหม่ของโลกเรื่องยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นลัทธิบ้านมหาอำนาจหรือลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ย เป็นลัทธิใหม่ของโลก เป็นลัทธิใหม่ของโลกนะ ลัทธิใหม่ล่าสุดเลย อ่าเรามีลัทธิมาเยอะแล้วคราวนี้เจอลัทธิบ้านมั่งนะ ลัทธิก็มีลัทธิ ประชาธิปไตยนี่ก็ลัทธินะฮะเป็นลัทธิอ่า ลัทธิคอมมิวนิสต์ลัทธิ การค้าลัทธิเศรษฐกิจอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นลัทธิลัทธิบ้าน บ้านมหาอำนาจอ่าเป็นบ้านที่มีอำนาจสามดุลอยู่แล้ว ทำอย่างไรจะใช้อำนาจสูงสุดสั่งการก็สั่งเลยนะครับก็ประกาศเลยสถาปนาเลยนะสถาปนาบ้านสถาปนาตัวตน บ้านนี้ก็จะ สถาปนาให้สมุดทะเบียนบ้านเนี่ยเป็นพรรคการเมือง อ่ะลัทธิบ้านนะลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจจะสถาปนาสมุดทะเบียนบ้านเนี่ยเป็นพรรคการเมือง เพราะว่า ลูกบ้านมีชื่ออยู่ในสมุดทะเบียนบ้านก็เลยเป็นสมาชิกพรรคไปโดยอัตโนมัติก็เลยทำให้พรรคเป็นพรรคใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดเทียบได้ก็เหมือนพรรคคอมมิวนิสต์อ่ะแต่นั้นมันเป็นแต่นั้นมันเป็นพรรค ของหมู่กลุ่มคณะที่ต้องสมัครเข้าไปเป็น สมาชิกของพรรคแต่อันนี้มีแต่อันนี้ท่านไม่ต้องท่านเป็นอยู่แล้วเป็นโดยอัตโนมัติเป็นโดยครอบครัวนะ เป็นพรรคของประชาชน อันนี้เป็นพรรคของคณะ นะฮะ คอมมิวนิสต์นี่เป็นพรรคของคณะนะฮะเป็นหมู่คณะ แต่ พรรคบ้านเนี่ยหรือพรรคพรรคบ้านมหาอำนาจเนี่ย หรือพรรคของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ยเราสร้างสมุดทะเบียนบ้านเป็นพรรคเนี่ย มันกลายเป็นพรรคของประชาชน ไม่ใช่คณะนะเป็นของประชาชนนะเออ มันเบ็ดเสร็จเลยมันเรียบร้อยมันครบเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องของประชาธิปไตยชั้นสูงประชาธิปไตยแบบใหม่ที่ ประชาชนมีพรรคแต่พรรคนี้ไม่มีเลือกตั้งเพราะเลือกเลือกเมื่อไหร่ก็ชนะใครจะมาแข่ง ไม่มีใครมาแข่งได้เพราะประชาชนเป็นเจ้าของพรรค มันจะไปแข่งใคร <laughs> เข้าใจไหมคือที่นี่มันเคลียร์เบ็ดเสร็จเลย เหมือนผมมา มาทำให้จบสมบูรณ์อะสมบูรณ์ไปเลยมันจบยุคการปกครองคือประชาชนปกครองตัวเองสมบูรณ์เลย อ่าไม่มีใช้ตุทงแทงแล้วนะมันเป็นมันมันเปลี่ยนยุคสมัยเมื่อก่อนนั้นเป็นยุคกษัตริย์ปกครองเนี่ย แต่ผู้เดียวแล้วต่อมาก็ล้มกษัตริย์แล้วกลายเป็นยุคตัวแทนโดยมีคณะรัฐบาลนี่เราใช้กันอยู่แล้วอยู่กันนี้มาถึงตอนสุดท้ายแล้วผมจะสั่งให้มันหมดไปเนี่ย โดยประชาชนเป็นผู้ ลงมติ ลงมตินะลงมติสี่สิบล้านเสียง ผมจึงต้องมาประกาศเป็นผู้ประกาศ ยุบอ่ายุบประชาธิปไตยปลอมของประเทศไทยที่ใช้มาเก้าสิบปีมาประกาศยุบ นะฮะ ส่วนรัฐบาลนายกตู่ประกาศยุบรัฐสภาแล้วก็จัดเลือกตั้งใช่ไหมประชาชนก็บัตรประชาชนไปเลือกถูกไหมแต่ผมประกาศยุบประชาธิปไตยปลอม ที่มีมาเก้าสิบปีส่วนนายกตู่ประกาศยุบรัฐสภาซึ่งมีสี่ปีมีอายุสี่ปีเขาก็ยุบ แต่ของผมเนี่ยประกาศยุบประชาธิปไตยปลอมมีอายุเก้าสิบปี ประกาศยุบยิ่งใหญ่กว่า แล้วประชาชนทุกคนพอประกาศยุบประชาชนก็ต้องเอาบัตรประชาชนไปใช้อยู่ดีถูกไหมต้องไปเลือกของใหม่อะพอยุบแล้วของเก่าไม่มีต้องใช้ของใหม่ของใหม่เป็นอะไรของใหม่คือเลือกตัวท่านเองท่านจะไปเลือกใครอ่ะ ก็เลือกตัวเองนะครับผมประกาศยุบประชาธิปไตยปลอมแล้วท่านก็ใช้บัตรประชาชนเป็นเลือกตัวท่านเองโดยการส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง ใบแสดงเจตจำนงมีจุดยืนอยู่สามจุดยืนจุดยืนแรกข้าพเจ้าอยู่บ้านเลขที่นี้ เป็นสมาชิกของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ประกาศ ใช้สี่พิหลักทำการเมืองโลกเลยเนี่ย จุดยืนที่สองก็คือในเมื่อเราเจ็ดให้อำนาจธิปไตยมาแล้วข้าพเจ้าเพิ่งตื่นรู้เพิ่งรู้วิธีใช้นี่เองหลังจากดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมไตรก็เกิดปัญญาที่จะใช้อำนาจธิปไตยก็เลยสั่ง ครั้งแรกเลยสั่งที่สิบปฏิวัติเลยสั่งเป็นใบแสดงเจตจำนงสั่งสิบปฏิวัติเลยเดี๋ยวจะมีคำสั่งอื่นตามมาอีกครับนี่ผมให้ท่านทดลองใช้ครั้งแรกก่อนทดลองครั้งแรกเลยมันอัดอั้นมานานแล้วไม่ได้ใช้มาเก้าสิบปีใช้ทีสิบ ปฏิวัติไปเลยเพราะนั้นก็จะมี เหมือนมีรัฐบาลสิบคณะเออนั่นแหละ รัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุลในสิบคณะแก้ปัญหาเร็วไวเพราะเราต้องมีสิบคณะนะแก้ปัญหามันจึงจะเร็วไวเพราะจะต้องสร้างกิจดาพิหารในยุครอสิบตามลิขิตที่สิบยุครอสิบจะต้องติดตั้งของใหม่หมดเลย แล้วก็เจริญรุ่งเรืองเป็นกิจดาพิหารในยุครอสิบนั่นเองนะเดี๋ยวนี้ กิจดาพิหารก็คือเป็น พลังบุญของรอสิบที่จะต้องเจริญอะ มาถึงยุครอสิบประเทศต้องเจริญอะเขาเรียกพลังบุญ ทีนี้จะเจริญก็ต้องมีระบบระบอบมาตรฐานกับโครงการค้าใหม่มันจะเจริญเป็นตึกนะไอ้นั่นไอ้ที่เจริญเป็นตึกเป็นของทันสมัยนั่นเป็นของพวกนายทุน ไม่ใช่ของประชาชนประชาชนไม่ได้บางครั้งไม่ได้เจริญไปด้วยเพราะมีเขานายทุนยิ่งเจริญประชาชนยิ่งจนอ่ะทุกวันนี้ท่านก็จนจนจนดักดานทำงานหนักเหนื่อยเนี่ยไอ้นี่เพี้ยนผิดแล้วมันอยู่ที่อยู่ผิดที่ผิดทาง ท่านต้องยกเลิกประกาศใช้มาตรฐานใหม่ของยุครอสิบในเมื่อยุครอสิบมาถึงมาถึงแล้วก็ต้องทิ้งของเก่าหมดติดตั้งของใหม่ไม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสุกาวิไลก็คือนี่แหละสี่พิหลักที่ผมนำเสนอท่านนี่แหละท่านจึงจะ สร้างกิจดาพิธานยุครอสิบ มันจึงจะเป็นเจริญได้ไงมาจากมาตรฐานใหม่นี่เอง นะครับ เอาละอยู่ในสวนนี่เสียงก็จะเคารพเพลงชาติแล้วก็ ก็คงต้องยุติคลิปนี้นะ ขอให้ทุกคนเข้าใจเห็นภาพว่า <coughs> เรามีอำนาจสูงสุดจากรเจ็ดให้ไปแล้วก็ต้องใช้แล้ว เนี่ยส่งส่งใบแสดงเจตลงมา ผมมาประกาศยุบประชาธิปไตยปลอมท่านก็ทำหน้าที่ไปเลือกตัวเองนะหน้าที่ท่านคือเลือกตัวเอง เลือกตัวเองเพื่อที่จะไปใช้อำนาจอธิปไตยเต็มที่สั่งการใช้มาตรฐานใหม่ในยุครอสิบ เพื่อเกิดกิจดาพิธานในยุครอสิบนั่นเองนะเป็นแบบนี้นะฮะ เอาละคงเข้าใจแล้วนะรายละเอียดเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ครับไม่ต้องการแข่งเสียงกับ ลำโพงสาธารณะส่วนสาธารณะ เอาจบแค่นี้ครับผมแอดธรรมพิจายยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ